ฉีกตลับเปิดอัลบั้ม
คุณผู้ชมคะศูนย์บรรเลงเพลงติดดาวของเราช่วงนี้นะคะมีความภูมิใจที่จะเสนอผลงานชุดใหม่ที่ควรค่าแก่การฟังจากสาวเสียงใสไพเราะซาบซึ้งคุณอรวีสัจจานนท์นะคะกับบันทึกวรรณกรรมชุดค่าควรเมืองชุดที่ 4 ชุดที่ 5 และชุดที่ 6 ซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทั้งหลายที่รักที่จะฟังเพลงอมตะก็สามารถที่จะไปจับจองซื้อหาเป็นเจ้าของกันได้นะคะจริงๆแล้ววันนี้เราอยากจะเชิญคุณอรวีมาพูดคุยกันตรงนี้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าติดต่อแล้วพอดีเธอมีภารกิจจะต้องถ่ายมิวสิกวิดีโอนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เราโทรศัพท์ไปพูดคุยกับเธอดีกว่านะคะ ฮัลโหลขอสายคุณอรวีค่ะอ๋อคุณอรวีเหรอคะเดียนมายุลาค่ะพี่ตักไงจากศูนย์บรรเลงเพลงติดดาวค่ะ คุณอรวีสบายดีนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ตากนะคะ แล้วก็คุณน้อง แล้วก็ฝากสวัสดีไปยังแฟนๆเพลงรายการเพลงติดดาวด้วยค่ะ ก็ สบายดีค่ะช่วงนี้
อ๋อค่ะรู้สึกว่าหายไปพักใหญ่เลยหลังจากที่มีผลงานชุดค่าควรเมืองชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3นะคะ
ตอนนั้นมีค่าคนเมือง1 2 3แล้วก็มีทับทิมสยาม1 2 3นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่หายไปนี่ก็เตรียมงานชุดใหม่อยู่ ตอนนี้ก็จะมีค่าคนเมือง4 5 6ออกมา พบกับแฟนๆเพลงอะค่ะ
ค่ะ และสำหรับบันทึกวรรณกรรมชุดค่าควรเมืองชุดที่4 5 6เนี่ยนะคะถามหน่อยนะคะแหมแฟนๆอยากรู้มากเลยนะคะว่ามีหลักเกณฑ์ในการเลือกเพลงยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วเพลงที่เลือกมาร้องเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยๆกันเลือกนะคะหลายๆฝ่ายนะคะ แล้วก็ เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมในอดีต เป็นเพลงที่คิดว่าแฟนๆเพลง รุ่นเก่าๆนะคะ ก็ชื่นชอบ แล้วก็ ในขณะเดียวกันเอามาทำในสมัยนี้ ก็คิดว่าแฟนๆเพลงรุ่นใหม่นะคะ ที่บางเพลงอาจจะไม่เคยได้ยินเลย อย่างสมัยค่าคนเมือง ชุดหนึ่งแววเสียงซึงอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเนี่ย ทราบว่าไม่เคยได้ยินเพลงนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเหล่านี้รวมมาอยู่ด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือยังคงยึดแนวการเลือกจากค่าคนเมือง1 2 3นะคะ เพลงเพราะในอดีตมีคนชอบ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็นำมาทำใหม่ในสไตล์ ปัจจุบัน แล้วก็ยังมีดนตรีเดิมๆอยู่ด้วยอะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เป็นลักษณะ
แหมได้ฟังพูดคุยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะฟังเสียงร้องบ้างนะคะวันนี้คุณอรวีเลือกเพลงอะไรจากค่าควรเมืองชุดที่เท่าไหร่มาฝากคะ
เพลงที่เลือกมาให้ฟังก่อนนะคะ เป็นเพลงที่มีความไพเราะมากเลยจากค่าคนเมืองชุดที่4นะคะชื่อเพลง
อ๋อค่ะ
แม่สายค่ะ
อุ้ยแหมดีมากดีจังเลยค่ะเอาเป็นว่าไม่กวนเวลาทำงานคุณอรวีแล้วนะคะถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ก็แวะมาคุยกันที่นี่บ้างนะคะ
ค่ะก็อยากฝากบอกว่าคิดถึงนะคะคิดถึงแฟนๆรายการเพลงติดดาวแล้วก็แฟนๆเพลงทุกๆท่านเลยนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าดีใจอะค่ะที่จะได้มีโอกาสมาพบกับแฟนๆเพลงอีกนะคะแล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยคือฝากผลงานชุดใหม่พรุ่งนี้เนี่ยวันที่1 เมษายนเนี่ยจะเป็นวัน ที่ค่าคนเมือง 456 วางแผงด้วยนะคะก็คิดว่าคงจะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แฟนๆเพลงก็รอไปอีกวันหนึ่ง ขอบคุณพี่ตั๊กแล้วก็คุณน้องด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีแฟนๆเพลงรายการเพลงติดดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้มิวสิกวิดีโอเพลงแม่สายจากบันทึกวรรณกรรมชุดค่าควรเมืองแล้วก็ตอนนี้